เด็กคนนี้ตอนที่พ่อแม่อยู่บ้าน เขาก็ทำตัวใสซื่อเรียบร้อย แต่พอพ่อแม่ออกไปเขาก็กลายเป็นปีศาจตัวน้อยทันที วันหนึ่ง เขาเล็งหนังสติ๊กไปที่นกแก้ว นกแก้วตกใจ บินหนีเข้าไปในแจกัน แต่ก้อนหินพุ่งไปโดนแจกันแตกละเอียด พอพ่อแม่กลับมาเห็นแจกันแตก แม่ถึงกับเป็นลม เด็กชายโกหกว่านกแก้วบินมาแย่งขนมผม แล้วทำแจกันแตก แม่โกรธมาก จึงเอานกแก้วไปปล่อยในป่า ครั้งต่อมาพ่อแม่ออกจากบ้านอีก เขาฉีกหนังสือมาพับเป็นเครื่องบินกระดาษโยนเกลื่อนบ้าน ลูกสุนัขพยายามช่วยเก็บ แต่เด็กชายกลับผลักชั้นหนังสือล้ม พอพ่อแม่กลับมา พ่อถึงกับเป็นลม เด็กชายโกหกอีกว่า หมาทำล้ม ลูกสุนัขจึงถูกจับไปปล่อยทิ้งเช่นกัน ต่อมาเด็กชายเปิดก๊อกน้ำในห้องน้ำจนน้ำท่วมบ้าน ลูกแมวพยายามหยุดเขา แต่พอดีพ่อแม่กลับมา เขาโกหกว่าแมวเป็นคนทำ ลูกแมวก็ถูกพาไปทิ้งเช่นกัน ต่อมาเด็กชายแกล้งทำตัวเป็นอินเดียนแดง จุดกองไฟปลอม เขาเผลอกินเหล้าเข้าไป รู้สึกแย่จึงอาเจียนออกมา แต่ดันติดไฟ บ้านเริ่มติดไฟลุกไหม้ พ่อแม่รีบกลับมา แต่ครั้งนี้ไม่มีใครให้โทษแทนได้อีก พ่อแม่รู้ความจริงทั้งหมด จึงจับเด็กชายไปปล่อยทิ้งในป่า ส่วนลูกนกแก้ว ลูกสุนัขและลูกแมว ถูกพากลับบ้าน เด็กชายที่ถูกทิ้งไว้คนเดียวในป่า ทั้งหวาดกลัวและเสียใจ ในที่สุดเขาก็เข้าใจถึงคุณค่าของความซื่อสัตย์และความเป็นมนุษย์ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคุณอาจโกหกหลอกคนอื่นได้ แต่คุณหนีความจริงไม่ได้